5 กฎง่ายๆของคนที่รักตัวเอง ข้อแรกลงทุนกับตัวเอง ลงทุนในความรู้ความสามารถศักยภาพ skill set mindset สุขภาพร่างกายภายนอก สุขภาพจิตใจภายในของเราค่ะ เพราะเขารู้ค่ะว่าการลงทุนกับตัวเองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดคุ้มค่ามากที่สุด ตัวเขาเองเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเขา การลงทุนกับตัวเองจะทำให้ชีวิตของเขาดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆด้าน ข้อที่ 2 อยู่ในพลังงานที่ดี ให้พลังงานที่ดีกับตัวเองค่ะ และให้พลังงานที่ดีกับคนรอบข้าง มีความคิดคำพูดการกระทำความรู้สึกจิตใจที่ดีกับตัวเองอยู่เสมอๆและให้พลังงานที่ดี ให้คำพูดการกระทำความรู้สึกที่ดีกับคนอื่นกับคนรอบข้างค่ะ ข้อที่ 3 รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการค่ะ การที่เขารู้ตัวเองว่าสิ่งเนี้ยมันทำแล้วมันจะส่งผลทำให้ตัวเขารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ รู้สึก toxic เขากล้าที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวเองค่ะ ข้อที่ 4 ไม่ปล่อยให้พลังลบจากคนรอบข้าง สิ่งรอบข้าง มาทำร้ายความรู้สึกจิตใจ จิตวิญญาณตัวตนของเขาได้ค่ะ เขารู้ค่ะว่าสิ่งไหน คนไหนคำพูดไหน การกระทำไหน ควรให้คุณค่าคำพูดไหนการกระทำไหน ไม่ควรให้คุณค่าค่ะ ข้อสุดท้าย รักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้ถูกวิธี ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่ดี ให้มีประโยชน์กับตัวเอง ความสุขที่มันส่งผลในระยะยาว ที่สุขในวันนี้แต่ในอนาคตมันส่งผลทำให้สุขภาพจิตใจเราแย่ เขาก็เลือกที่จะไม่ทำค่ะ หลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันส่งผลกับชีวิตกับสุขภาพในระยะยาวในด้านที่แย่ค่ะ ใส่ใจกับตัวเองในปัจจุบัน ให้คุณค่า ให้สิ่งดีๆกับตัวเองกับคนรอบข้าง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ รักตัวเองให้ถูกต้องให้ถูกวิธี รักตัวเองจริงๆ จากภายในสู่ภายนอก แล้วมันจะส่งผลทำให้ตัวคุณนะมีทั้งความสุข มีทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจที่ดี มันจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆด้านด้วยค่ะ